นี่คือเก็บใส่กล่องไว้อย่างดีนะเนี่ย สวัสดีค่ะทุกคนพบกับคลิปของ UR อีกแล้วนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้ค่ะ หลังจากที่คลิปที่แล้ว UR ได้ลงคลิปคลิปหนึ่งเกี่ยวกับการรีวิว Pandora ที่เซตที่ UR รักมากๆ รักมากที่สุดแต่ว่าไม่ค่อยได้ใส่นั่นก็คือเป็นเซตของ Pandora Rose นะคะ ซึ่ง UR UR ร้อย Pandora Rose แซมไปกับตัว rare item ที่ UR รักมากๆเลยนะคะ แต่ว่าเป็นเซตที่ UR ไม่ค่อยได้ใส่เลยแต่ว่ารักมาก ก็ใครที่ยังไม่ได้ดูนะคะ ก็กลับไปย้อนดูคลิปของ UR ได้นะคะ ซึ่งมี rare item ด้วยนะขอบอก ทีนี้เหตุนี้แหละค่ะ ที่ UR ลงคลิปไปรอบที่แล้ว ก็เลยมีเพื่อนของ UR เองนี่แหละค่ะทุกคนที่ direct message มาทาง ไอ จี บอกว่า เฮ้ย ฉันเพิ่งเห็นคลิปที่เธอรีวิว คือแบบ ฉันเพิ่งรู้ว่าเธอสะสม Pandora อะไรเงี้ยคือแบบอยากจะรู้อะว่าแบบมีคอลเลกชันไหนบ้าง แล้วก็แกหมดไปเยอะไหม ฉันก็แบบเป็นคนหนึ่งที่สะสม Pandora อะไรเงี้ยแบบเอามาแชร์ในซีอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็คือ UR ก็แชร์ขึ้นไปที่ Facebook ได้ไง ก็มีแบบ โอ๊ยผมยุ่งจัง ก็มีคนนะคะ ที่แบบ UR ไม่ได้รู้จักเขาหรอกเป็นการส่วนตัวเขาก็แบบแบบแบบ direct message มาแบบแชทมาว่าแบบพี่คะพี่มี Pandora แบบเยอะหรอ พี่มีคอลเลกชันอะไรบ้าง เห็นพี่มี rare item ด้วยแสดงว่าแบบพี่ต้องเก็บแบบไอเทม Pandora เยอะมากๆเลยอะพี่หมดไปเยอะไหมคะอะไรเงี้ยโอเคถือโอกาสนี้นะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบตอบคำถามใครซ้ำๆแบบหลายๆ ครั้งที่เป็นคำถามเดิมๆอะไรเงี้ยก็เลยโอเค เดี๋ยวอัดคลิปเลยแล้วกัน แล้วก็รีวิวไปเลยครั้งเดียวจบไปเลยนะคะอ่ะเริ่มจากเซตก่อนหน้านี้นะคะ นั่นก็คือเป็นเซตของที่ UR รีวิวไปก่อนหน้านี้ เซตนั้นนะคะ ก็จะเป็นงาน Pandora Rose เนาะก็รวมๆราคานะคะ ถามว่าหมดไปเท่าไหร่ใช่ไหม ถ้าทั้งหมดนะคะ ก็หมดไปเกือบแสนนะ แต่ว่าเซตนั้นนะคะ หมดอยู่ที่ประมาณแบบเซตนั้นเกือบเกือบสี่หมื่นนะคะ ส่วนสองเส้นนี้นะคะ ก็หมดไปที่ประมาณ สี่หมื่น เหมือนกัน ก็รวมๆกันสองเส้นก็แบบ แปดหมื่น นะคะทุกคน ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าสองเส้นนี้ มีอะไรบ้างนะคะ ซึ่งบอกไว้ก่อนว่าอ่า UR อาจจะพยายามรีบๆไปนะคะ เพราะว่าพยายามทำเวลานะคะ กลัวคลิปมันจะยาวเกินไป อืม เริ่มมาจากที่ฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน คือด้วยความที่ Pandora คืองาน Pandora น่ารักมากๆเลยนะคะ น่ารักทุกตัวเลย คือแบบเชื่อว่าสาวๆหลายๆคนคือแบบต้องโดน Pandora ตกแน่ๆ คือแบบใครที่โดนตกแล้วต้องตกซ้ำตกอีก ตกซ้ำแล้วซ้ำอีก เพราะว่าแต่ละตัวคือน่ารักมากๆเลย แล้วบางตัวนะ UR กำลังตามหาอยู่แต่ก็หาไม่เจอ เพราะว่าบางตัวมันไม่ได้มีขายในไทยไง คือแบบรอไปเที่ยวอะไรเงี้ย รอซื้อกลับมา เพราะว่า UR เป็นคนชอบเที่ยวมาก ก็อยากจะสะสมคอลเลกชันแบบเกี่ยวกับแบบสถานที่ท่องเที่ยวที่เราไปอะไรอย่างนี้นะคะ ก็กะว่าเดี๋ยวหมดโควิดก็จะเริ่มสะสมใหม่อีกครั้งหนึ่งในคอลเลกชันที่แบบตัวเองอยากได้มากๆแหละ อ่ะ เริ่มจากที่เส้นนี้นะคะ อ่ะแกะเลยแล้วกันจะได้แบบรีวิวง่ายๆโอ๊ย มันไม่ได้แกะยากหรอก แต่ว่าแบบ อยากจะแบบไอ้นี่นิดนึง <laughs> อย่างตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะมีตัวแรกเลยแล้วกันนะคะ เป็น safety chain ตัวนี้เขาเรียกว่า safety chain นะคะ คือเห็นไหมเวลาที่เราแกะ แกะหัวล็อกเสร็จปุ๊บ ทุกคนเห็นไหม มันจะไม่ได้หล่นออกไปจากแขนเรา มันจะช่วย save snake chain ไม่ให้หล่นไป เขาก็เลยเรียกว่า safety chain นะคะ ก็มันก็จะมีหลายหัวเหมือนกัน ก็ลองไปเลือกดูของ UR นี่จะเป็นหัวกลมนะคะ เส้นละประมาณพันกว่าบาทจำไม่ได้แล้วว่าพันกว่าเท่าไหร่นะคะ ส่วนตัว snake chain ตัวนี้นะคะ snake chain ตัวเนี้ย UR ก็จะเป็นงานเงินที่เป็นหัวกลม เอ้ยไม่ใช่หัวกลม หัวหัวใจแบบนี้นะคะ เพราะว่า UR เป็นคนคือแบบชอบตัวหัวใจนะคะ มันแบบน่ารักดี มันเป็นแบบ คือมองมาคือ Pandora นี่ ตัวแรกนะคะ ตัวนี้ค่ะ สีน้ำเงิน เป็นตัวที่ทำให้แบบเราไม่ไม่ค่อยใส่ ก็ซื้อเก็บไว้นะคะ คือมันน่ารักมากๆเลยนะ แบบสีน้ำเงินนะเวลามาร้อยใส่เส้นนะสวยมากๆเลย ใครที่แบบสามารถใส่สีน้ำเงินได้หรือว่าไม่สนใจเรื่องสายมูอ่ะ คือแบบควรที่จะเอามาร้อยใส่เส้น Pandora ที่ใส่บ่อยนะ เพราะว่ามันสวยแล้วมันมันผลัดผิวอ่ะทุกคนแบบทำให้ผิวแบบดูสว่างวิ้งขึ้นนะคะ นี่ ตัวต่อมานะคะอ่าลืมไปว่าตัวตัวนี้นะคะ ที่เป็นพลอยสีน้ำเงินนี่เป็นพลอยสี่ด้านนะคะ จะมีทั้งหมดสี่ด้านหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามอ่าสามด้านไม่ใช่สี่ด้านนะคะ ต้องขออภัย <laughs> นับผิด นี่ ก็มีสองตัวนะคะ ในเส้นนี้ ทีนี้ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นเป็นโบนะ แล้วก็มีหัวใจห้อยลงมา รอบๆโบนะคะ ก็จะฝังด้วยพลอยนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ รอบๆโบฝังพลอย นี่ น่ารักมากๆเลยนะทุกคน คือแบบ มันน่ารักอ่ะ คือแบบโดนตกทุกไอเทมอ่ะจริงๆ นี่ถ้าแบบอยากจะมีสักสิบแขนนะ <laughs> แต่คือแบบ คือเราไม่จำเป็นต้องแบบใส่สองเส้น คือวันนี้คือจริงๆ คือคือไม่มีใครใส่สองเส้นหรอกใช่ไหมในครั้งเดียว UR เองก็ไม่ได้ใส่สองเส้นนะ แต่ว่าวันนี้เอามารีวิวก็เลยใส่ให้ดูเฉยช่วงต้นคลิปนะคะ คือเราจะใส่เส้นไหนหรือว่าเอามาร้อยยังไงก็คือขึ้นอยู่กับสีชุดเราใช่ไหม เราจะได้แบบไม่ซ้ำกันเนี่ยค่ะ นี่ ตัวนี้นะคะเป็น pendant ก็จะเป็นหัวใจนะคะสองอันแบบนี้นะคะ แล้วก็ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ของหัวใจก็จะแบบลายล้อมด้วยพลอยนะคะ ก็จะฝังด้วยพลอย นี่ แล้วก็ตัวกลมๆตรงนี้ก็จะฝังพลอยเหมือนกันนะคะ นี่ นี่ก็จะเป็นหนึ่งเส้น นี่น่ารักมากเลยนะ นี่คือแบบ นี่ดูสิ แค่ไม่ได้ใส่แต่มีไว้ในครอบครองก็ได้นะคะทุกคน นี่ สวยมากเลย อ่ะ เส้นต่อมานะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลากลัวคลิปมันจะยาวเกินไป เส้นนี้นะคะ นี่เส้นนี้ไม่ได้ใส่ safety chain เพราะฉะนั้นเวลาแกะระวังด้วยนะคะ นี่เส้นนี้นะคะ เป็นคอลเลกชันนี้คือแบบร้อยสีชมพูหมดเลยนะคะ แล้วงาน Pandora เขาเป็นงานละเอียดด้วยนะ สวย อ่า เริ่มมาเลยค่ะ ตัวนี้ทุกคน เป็นแบบนี้อีกแล้วค่ะ <laughs> หัวใจอีกแล้ว ซื้อแต่แบบเดิมซ้ำๆนะคะ เพราะว่าเป็นคนแบบหลงไหลในงานเงินไง เออ ชอบแบบเวลาที่ตัวเองใส่อะไรที่เป็นเงินเงินสีเงินเงินนะ รู้สึกว่ามันผัดผิวตัวเอง เพราะว่าเราเป็นคนแบบขาวเหลือง นี่ นี่นะคะ เริ่มจากตัวนี้เป็นตัวล็อก ตัวนี้ก็ใส่ตัวล็อกเหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้เราจะไม่ได้ใส่ safety chain เพราะว่าเราใส่ตัวล็อกแทนนะคะ ตัวล็อกหัวท้ายทั้งสองอันเลยนี่นะคะ เป็นพลอยสีชมพู อย่างเส้นก่อนหน้านี้ที่เป็นเส้น เอ่อ ที่รีวิวไปคลิปก่อนหน้านี้ก็มีพลอย ก็มีตัวล็อกตัวนี้เหมือนกัน เป็นเหมือนกัน แต่ว่าตัวนั้นจะเป็นงานโรส อันนี้จะเป็นงานเงินนะคะ ตัวต่อมาค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวหัวใจรอบๆเลยนะคะ หัวใจทั้งรอบเลย แล้วก็จะมีคำว่า Pandora นะคะ นี่มีคำว่า Pandora แล้วก็ข้างในก็จะเป็นหัวใจทั้งที่เป็นหัวใจทึบ แล้วก็หัวใจที่เป็นแบบลายฉลุนะคะ ตัวนี้ค่ะ แก้วฟาเซต ตัวนี้ก็จะมีสองตัวเหมือนกัน ในคลิปก่อนหน้านี้ก็เป็นแก้วฟาเซตสีชมพูเหมือนกัน แต่ว่าตอนนั้นเป็นงานโรส ตัวนี้เป็นงานเงินนะคะ นี่เป็นแกนเงินค่ะ เป็นแก้วฟาเซตสีชมพู แก้วฟาเซตก็คือจะเป็นลักษณะของแก้วที่มีการเจียระไนเหลี่ยมนะคะ แล้วก็ข้างในก็จะมี glitter เหมือนกัน น่ารักมาก ต้องซื้อแบบคู่กันสองอัน นี่ ต่อมาค่ะทุกคน ตัวนี้จะเป็นพลอยสีชมพู แล้วก็อ่าเป็นกลมๆนะคะ แล้วก็ถูกล้อมรอบด้วยดอกไม้สามกลีบนะคะ มีดอกไม้อยู่สามกลีบในแต่ละฝั่งนะคะ มีอยู่สองฝั่งสองด้าน แล้วก็ในกลีบของดอกไม้ค่ะ ก็จะมีพลอยเม็ดละกลีบนะคะ ทุกกลีบเลยค่ะ มันน่ารักมากเลยนะ ดูสิ มันเป็นแบบตัวที่แบบเราชอบมากเลยนะ ตัวนี้คือแบบมันดูแบบดูคลาสสิกอะ ดูใส่ได้แบบกับทุกชุดทุกทุกเวลาที่เราเอาไปร้อยกับเส้นต่างๆ เราจะชอบแบบพ่วงตัวนี้ไปด้วย เพราะว่ามันน่ารักจริงๆ บางทีก็ไม่ได้ร้อยใส่กันสอง สองตัวแบบนี้นะ ก็แบบเอาตัวเดียวก็ได้อะไรเงี้ย ตัวนี้ค่ะทุกคนที่เอามาแซมๆตัวนี้นะคะ เพนเดนต์นะคะ ตัวนี้จะมีนี่กระโปรงนะคะ Drink Me Drink Me มันจะเขียนว่า Drink Me นะคะ กระโปรงก็จะเป็นสีเขียวหยกตัวนี้นะคะ เหตุผลที่เราเอาตัวนี้มาแซมกระโปรงสีเขียวหยกคือแบบเป็นเหมือนเจ้าหญิงเลยน่ารักมากเลย เป็นผู้หญิงแล้วก็ใส่กระโปรงสีเขียวหยก คือสีเขียวนะคะ เขียวหยกตัวนี้คือเป็นสัญลักษณ์ เป็นสีที่เป็นสัญลักษณ์ของความร่ำรวย มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ก็จะแบบมาแซมใส่นะคะ นี่ คอลเลกชันนี้เวลาที่เราร้อยสีชมพูนะ เราจะชอบร้อยใส่แล้วก็ใส่วันวันไหนที่แต่งตัวแล้วก็ชุดนั้นแบบมีสีดำใส่เสื้อสีดำอะไรเงี้ย จะชอบต้องมีสีชมพูนะคะ มาแซมแบบนี้นะคะ คือมันจะผัดกันดีอะ ชมพูดำอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ โอเคค่ะทุกคนก็หมดการรีวิวเซตของ Pandora ในครอบครองของ UR แล้วนะคะ ก็ถามว่าหมดไปเท่าไหร่นะคะ ก็ตอบคำถามทุกคนที่ direct message มาแล้วกันนะคะ ก็หมดไปประมาณ แปดหมื่น นะคะ ก็จะมีอยู่ สาม เส้นหลักๆนะคะ เส้นนั้นก็คือเก็บใส่กุไว้นะคะ เพราะว่าบอกแล้วว่าเป็นเส้นที่รักมากๆเลย แต่ว่าไม่ได้ใส่ ก็วันนี้ก็คือรีวิวไปแล้วรอบนึงไง เอาออกมาอีกก็จะซ้ำนะคะ แล้วก็อีกสองเส้นนี้นะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่พอนะคะ ก็คิดว่าจะสะสมเรื่อยๆ เพราะว่าคือตัวไหนมันก็น่ารักหมดเลยอะทุกคนมันก็ควรที่จะแบบสะสมเรื่อยๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งจะบอกเลยว่า UR ตั้งใจเลยว่าจะแบบทำเป็นโมเดล มีโมเดลแผนที่โลกแบบนี้เลยนะคะเนี่ยเอาขึ้นมาให้ดูแบบนี้เลย ตั้งใจว่าจะทำแบบนี้แล้วก็อ่าเราไปเที่ยวที่ไหนอย่างเงี้ยเราก็แบบไปซื้อของคอลเลคชันนั้นมา แล้วก็เอามาแปะตั้งไว้แบบนี้เลย คือตั้งใจจะทำแบบนี้เลย แต่ช่วงนี้มันติดโควิดไงทุกคนคือแบบเสียใจมากๆเลย แล้วก่อนหน้านี้คือแบบไม่ได้ซื้อเก็บไว้ไง ไปเที่ยวที่นั่นที่นี่ก็ไม่ได้ซื้อเก็บไว้ เพิ่งจะมานึกได้ว่า เอ้ย ไอเดียนี้ก็แบบเป็นอีกไอเดียหนึ่งที่น่าทำสะสมเหมือนกันนะเนี่ย โอเคค่ะทุกคน โอ้ย คลิปมันจะเริ่มยาวมากๆแล้ว เดี๋ยวกลัวจะรำคาญกันนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ UR ก็ต้องไปแล้วนะคะ ใครที่ดูจนจบนะคะ ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวครั้งหน้านะคะ UR จะมีคลิปมีคอลเลคชันไหนมารีวิวอีกนะคะ ต้องติดตามนะคะสำหรับสาวก Pandora นะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ต้องไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ กด subscribe แล้วอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไปจริงๆแล้วนะ